สวัสดีครับ ผมนายศุภชัย เชื้อดีครับ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมควบคุมการติดดับของ LED พร้อมแสดงข้อความสถานะของสวิตช์และหลอด LED ครับ <laughs> ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาเขียนโปรแกรมกันครับ
ไม่มีตัวล้วงว่ะ ก็กูเนี่ยล้วงอ่ะ
กำหนดขา LED ก่อนครับ int LED 1ครับให้เป็นขา
ใช่ ตัง
2 ของ Arduino ครับ LED 2 ครับ ให้เป็นขา 3 ของ Arduino ครับ LED 3 ครับให้เป็นขา 4 ของ Arduino ครับ LED 4 ครับให้เป็นขา 5 ของ Arduino ครับ สวิตช์1ให้เป็นขา 8 ของ Arduino ครับ สวิตช์2ครับ ให้เป็นขา 9 ของ Arduino ครับ สวิตช์3ครับให้เป็นขา 10 ของ Arduino ครับ สวิตช์4ให้เป็นขา 11 ของ Arduino ครับ int ครับ LED 1 status ครับเท่ากับ 0 ครับ LED 2 3 4 ครับ status เท่ากับ 0 ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันนี่
Void setup pin mode LED 1 2 3 4กำหนดให้เป็น output ครับ pin mode switch 1 2 3 4 ครับกำหนดให้เป็น
แถวเดียว
input
คูณ
pull up serial begin 9600 ครับ Void loop ครับ if digital read switch 1เท่ากับ 0 if LED 1 status เท่ากับ 0 digital write LED 1 ให้มันติดนะครับ LED 1 status เท่ากับ 1 serial
นะครับพี่โอ๊ค เมื่อย
print in switch
วันนั้นคือแหละไม่พักกันก่อนเลย
1 is pressed and
อันนี้ทำอะไร
LED on ครับให้แสดงครับ
ทำตั้งแต่ บทอะไร
บน serial monitor ครับ
ตั้งแต่บทผมเลย
Else
อร่อยไม่ทำ
digital write LED 1 ให้มันดับนะครับ
เรื่อย
LED 1 status เท่ากับ 0 serial print in switch 1 press is pressed and LED off
ตากูแดงไหมเพื่อน
delay 250 ครับ
ๆนะ
ตากูแดงไหม
โดนเนี่ยนะไม่เห็นโดน
If digital read
ไม่ฟันตาวะ
switch 2เท่ากับ 0 if
ตอนนี้ไม่แดงถ้าเกิดมึงมีดไม่ได้ก็แดง
LED 2 status เท่ากับ 0 digital write LED 2 1 ครับ
เขาเล่นเหรอ
LED 2 status เท่ากับ 1 serial print in switch 2 is pressed and LED 2 on else digital write LED 2
อืม
ก็ได้ไปหมด
กำหนดให้มันดับนะครับ LED 2 status เท่ากับ 0 serial print in switch 2 is pressed and LED 2 off ครับ
เนี่ย
delay 250 millisec ครับ if digital
ไม่ใช่กูยิงไม่โดนโทษ
read switch 3เท่ากับ 0 if LED 3 status เท่ากับ 0
ตายเหี้ยมันดูดเลือดเลยเพื่อน ไหล ไปเนี้ย
digital write LED 3กำหนดให้หลอดติดนะครับ LED 3 status เท่ากับ
ย้อนยิงกันตียังวะ
1 serial print in switch 3 is pressed and LED 3 on ครับ
ยัง
else Digital write LED 3กำหนดให้มันดับนะครับ LED 3 status เท่ากับ 0 serial dot print in switch 3 is pressed and LED 3 off delay 250 millisec ครับ if digital read switch 4เท่ากับ 0 if LED 4 status เท่ากับ 0 digital write LED 4ครับกำหนดให้มันติดนะครับ LED ติดนะครับ LED 4 status เท่ากับ 1 serial dot print in switch 4 is pressed and LED 4 on ครับ
อยู่ตัวไม่ได้ใจเย็นเลย
else digital write LED 4กำหนดให้มันดับนะครับให้เป็น 0 LED 4 status เท่ากับ 1 serial dot print in switch 4 is pressed and LED off delay 250 ครับ ตรงจอครับ ตัวโปรแกรมครับ
โดดไม่ได้เลย
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาต่อวงจรกันนะครับ
ยอมหิว
LED 1ครับ ให้เป็นขา2 Arduino ครับ
หิวโซ่
โตจับอะไรกันในกูนะดูตรงนี้
LED ที่2ครับให้เป็นขา3ของ Arduino ครับ
เฮ้ยมึงตายแล้วเรียวนะทำมาเล่น เรียวบวกมันจะตาย
LED ตัวที่ 4ครับ ไอ LED ตัวที่3ครับกำหนดให้เป็นขา4 Arduino ครับ
บัตรไหลติดเยอะเยอะ ได้ตัวมันเนี่ย
LED ตัวที่4ครับ ให้เป็นขา5ครับของ Arduino ครับ
รับกูนี้รับกูนี้มัน มีฮิวเลือดอะไรเพื่อนฮิวเลือดดิ
แล้วก็
ฮิวเลือดดิ
สวิตช์นะครับจ่ายไฟ5 โวลต์ครับ
ไม่ต้องฮิวให้กูทีเลย
ทั้ง4ตัวนะครับ แล้วก็ต่อกาวครับ แล้วก็ตรงกลางครับสวิตช์ที่1ครับ ไป ช่องที่8ครับ Arduino ครับ สวิตช์ที่2ครับ ไป9ครับของ Arduino ครับช่องที่9สวิตช์ตัวที่3ครับไปที่
เหี้ย
ขาที่10ของ Arduino ครับ สวิตช์ที่4ครับไปขา11ของ Arduino ครับ เสร็จแล้วก็มาอัปโหลดเลยครับ ทำการอัปโหลดครับ
ติดซุปเหมือนกันครับ
เมื่อกี้จะมาลอกกูนะ
ไปที่ Serial Monitor นะครับ
กูหายตัวอยู่แบบ ตายเนี่ยจะได้
ให้ Serial ได้ กดสวิตช์ตัวที่1 นะครับ
นี่อะไรนะ เอาอันวางบน
รอกำลังกัน แล้วก็มีอ่ะ แย่เลย
หลอดที่1 ติดครับ
หมดแล้ว
กดอีกครั้งครับ หลอด1ดับครับ กดสวิตช์ตัวที่2ครับ LED ตัวที่2ติดนะครับ กดอีกทีครับ
ครึ่งหลอดเองเมื่อกี้เนี่ย
สวิตช์ LED ที่2ดับครับ กดสวิตช์ที่3ครับ LED ตัวที่3ติดนะครับ กดอีกครั้งครับ ดับครับ กดสวิตช์ที่ 4ครับ
แตกแล้วเปล่า
LED ตัวที่4ติดครับ กดอีกครั้งครับ LED ตัวที่4ดับครับ
ได้ป่ะ
สวิตช์1ดับนะครับ สวิตช์2ครับ สวิตช์3ครับ สวิตช์4ครับ โอเคครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ